พี่นี่แหละไหนประชดใครไม่ได้ประชดพี่ชาญประชดตรงไหนนี่กาแฟยังไม่กินแค่ปิดกระจกแล้วก็มีกลิ่นนิดหน่อยเนี่ยนี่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 แค่เปิดผ่านช่องแอร์มาพี่อืมกาแฟหอมกลุ่นแก้วละห้าบาทนะคะ ขอบคุณพี่มากๆนะ ที่ช่วยทำบุญให้น้องชมพู่นะคะหนูไม่เคยลืมบุญคุณใครนะคะ ลูกหนูตายนะลูกหนูตายหนึ่งคนนะลูกสาวิตรีตายหนึ่งคนนะแม่แหลมอย่าว่าน้องเลยนะคะพี่พ่อแม่พ่อพี่ก็ตายหนูก็ไปช่วยงานบุญแม่พี่ก็ตายหนูก็ไปช่วยงานบุญนะตายหนึ่งครั้งจัดงานบุญหนึ่งครั้งตายหนึ่งคนจัดงานบุญหนึ่งคนนะคะพ่อพี่ตายจัดงานบุญด้วยหนูก็ไปช่วยแม่พี่ตายจัดงานบุญด้วยหนูก็ไปช่วยเหมือนน้องชมพู่เป๊ะลูกหนูตายคนเดียวแต่ว่าพ่อกับแม่พี่ตายถึงสองคนแล้วนะนะแล้วพี่จิ๊บเบลเยียมนะคะพี่ช่วยงานศพงานงานงานบุญลูกหนูห้าพันนะคะถ้าพี่เป็นอะไรไปก็ให้ทางบ้านพี่ติดต่อหนูด้วยนะคะงานบุญน่ะมันเป็นงานบุญนะพี่เพราะฉะนั้นเวลาตอบแทนกันเวลาแลกเปลี่ยนกันอะไรนะมันก็ต้องตอบแทนด้วยงานบุญเหมือนกันนะพี่พี่ช่วยงานศพงานเอ้ยพี่ช่วยงานบุญลูกหนูมาห้าพันถ้าถึงเวลานั้นถ้าพี่ไม่อยู่ถ้าพี่เป็นอะไรไปก็ให้ญาติพี่ติดต่อหนูด้วยแล้วกันนะ ขอโทษที่หนูจนแล้วหัวรั้นพี่ ถ้าจะถามว่าหนูลืมบุญคุณชาวบ้านไหม น้องชมพู่ไม่ใช่รายแรกที่ตายในหมู่บ้านกกอกนะคะบ้านคนอื่นบ้านอื่นก็ตายค่ะพ่อแม่แม่แหลมเขาก็เสียไปนานแล้วแล้วหนูก็เคยไปช่วยงานศพงานอะไรของเขาด้วยงานแต่งหนูก็เคยไปช่วยค่ะ นะ ลูกหนูไม่ได้ตายคนแรกของกกอกค่ะ ก็ไปช่วยกันแบบนั้นทุกบ้านน่ะไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นงานศพงานแต่งพวกเราไปช่วยกันแบบนั้นทุกบ้านนะเมื่อก่อนนะคะถ้าหนูไปช้าผัวหนูก็ไปค่ะไปกางเต็นท์ไปอะไรไปกางโต๊ะกางเต็นท์เก็บโต๊ะเก็บเต็นท์ไปช่วยกันแบบนั้นทั้งหมู่บ้านน่ะแล้วพี่เป็นใคร พี่มาอยู่กกอกหรือเปล่าพี่รู้ไหมว่าขนบธรรมเนียมประเพณีพวกชาวบ้านเขาอยู่กันยังไง กกอกเนี่ยไม่ใช่หมู่บ้านที่เพิ่งผุดขึ้นมาตอนคดีน้องชมพู่และน้องชมพู่ตายเป็นรายแรกนะ น้องชมพู่ไม่ได้ตายเป็นรายแรกค่ะมีคนตายก่อนหน้านั้นเยอะแยะที่สาวิตรีมันก็เคยไปนั่งในงานที่สาวิตรีมันก็เคยหิ้วข้าวสารถุงก๊อบแก๊บอ่ะเอาแบงค์ร้อยใส่ในนั้นธูปเอ้ยเทียนเทียนนะบ้านเราจะมีเทียนคู่นึงดอกไม้คู่นึงใส่ในถุงข้าวสารแบงค์ร้อยใบหนึ่งนะ หิ้วไปบ้านงานค่ะไปจุดธูปขอให้ไปดีนะเงินเราไม่เยอะหรอกค่ะ แล้วพี่จะเอาอะไรกับหนูล่ะหนูไม่เคยทวงเลยนะเอาจริงๆหนูไม่เคยออกมาทวงแบบนี้เลยนี่เพิ่งเจอคดีน้องชมพู่เนี่ยโดนทวงทุกวันแล้วหนูไม่ไปเล่านิทงนิทานอะไรแซะใครด้วยนะ หนูไม่เคยไปทวงหนูไม่เคยไปเล่านิทานเศรษฐีไม่ลืมบุญคุณบุญอะไรนะ นะ เป็นเศรษฐีแล้วลืมบุญคุณแล้วต้องออกมาเล่านิทานเหรอคะพวกคุณเป็นคนจนแล้วเล่าได้เหรอพวกคุณไม่มีตังค์แล้วเล่าได้ใช่ไหมฮะ พอมีตังค์แล้วต้องโดนทวงบุญคุณใช่ไหมว่าลูกตายแล้วต้องชดใช้บุญคุณโน่นนั่นนี่ พวกคุณนี่ก็บ้านคนตายกันตั้งหลายคนนะทั้งแต่งงานทั้งงานศพทั้งงานบุญ บ้านสาวิตรีเพิ่งจัดงานศพลูกงานศพเดียวนะ พวกคุณจัดกันไปสองงานแล้วนะ จัดกันไปสองงานแล้วหนูยังไม่ได้ไปทวงเลย เงินหนูอาจจะน้อยหรอกหนูใส่ในถุงก็แก๊บไปนะในใส่ในถุงหิ้วไปอ่ะตังร้อยหนึ่งเทียนคู่หนึ่งดอกไม้คู่หนึ่งใส่ในถุงข้าวสารหิ้วไปเหมือนบ้านอื่นๆน่ะหนูก็หิ้วไปเหมือนบ้านอื่นๆน่ะแล้วหนูก็ไม่ได้รวยหนูไม่ได้มีตังค์หนูไม่เคยมาทำนิทานแซะคนจนคนรวยนิทานลืมบุญคุณอะไรพวกนี้หนูไม่เคยทำเลย
หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ แต่หลายอย่างอยู่นะคะ ที่ที่พูดพูดไม่ไม่ถูกอะ เรื่องพ่อเรื่องแม่แม่แหลมที่เสียน่ะ อันนี้เพิ่งเห็นจริง ๆ เพิ่งเห็นแบบ นี่แหละแต่ถ้ามีคนมามาเล่าให้ฟังนี่ รู้พอรู้คร่าวๆพี่จิ๊บก็มาเล่าให้ฟังพี่จิ๊บนะให้ไปดูแต่แม่แหลมไม่ไปดูนะคะ ตอนนั้นน่ะ ลืมกด ลืมกดอีกแล้ว เพิ่งเพิ่งเห็นเหมือนกันเพิ่งเห็นแบบเต็มๆอ่ะ แต่รู้คร่าวๆตอนนั้นว่ามีการพูดถึงเราประมาณไหนใช่ไหมคะพี่จิ๊บจะมาเล่าให้ฟังอยู่ อ่าอย่างหนึ่งที่พูดไม่ถูกก็คือพ่อแม่แม่แหลมเสีย อ่าถ้าบอกว่ามาช่วยนะคะอันนี้ อธิบายย้อนหลังแล้วกันเพราะว่าเราเพิ่งเห็น <laughs> เราเพิ่งเห็น พ่อแม่แม่แหลมเสียแล้วบอกว่ามาช่วยนี่ไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าตอนที่พ่อแม่แหลมเสียนี่ ข้าเจ้ายังไม่ทันได้เอาเดี่ยว ข้าเจ้ายังไม่ได้แต่งงาน พ่อแม่แหลมเสียนี่เมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แพมได้สี่เดือน ก็ ไม่น่าจะใช่นะคะมาช่วย แม่นี่เออแม่นี่น่าจะใช่ แม่นี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แม่แม่แหลมเสียเนี่ยแต่แม่แหลมจำไม่ได้นะคะว่ามาช่วยกางเต็นท์ช่วยอะไรหรือเปล่าแต่จำได้แม่นคือพ่อใหญ่พล พ่อใหญ่พลน่ะพ่อโอมนี่ทั้งมากางเต็นท์ทั้งมาฟักหมู ตอนที่เอาร่างแม่แม่แม่แหลมมาแกก็มาช่วยอันนี้จำได้และคนอื่นนี่แม่แหลมไม่เห็นนะ ถ้าบอกว่ามาช่วยตั้งแต่พ่อนี่ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ เพราะว่าเขายังไม่ได้แต่งงานตอนนั้นนะ พ่อแม่แหลมตายนี่ยี่สิบปีแล้วนะคะ แล้วตอนเขาแต่งงานน่ะเพมน่ะสองขวบสามขวบแล้ว ตอนพ่อแม่แหลมเสียน่ะเพมอ่ะสี่เดือนเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่จะมาช่วยตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะอันนี้ไม่ใช่นะคะแสดงว่าจำไม่ได้ จำไม่ได้แต่คอยจำแม่นเด้ ตอนแม่ตอนแม่เสียมา จำได้อยู่ สามีเป็นคนมา สามีก็เป็นคนมา มาช่วยถือข้าวมา ถือข้าวกับเงิน มากินทานบ้านทางหองมามากินทานแต่คนนี้ไม่มีค่ะไม่ใช่แต่บอกว่ามาช่วยตั้งแต่พ่อแม่แหลมนี่บ่แมนก็จำได้อยู่ <laughs> พ่อก็ตายตั้งแต่ยี่สิบปีแล้ว เขายังไม่ได้แต่งงานกับตอนพ่อแม่แหลมเสีย อันนี้เพิ่งเห็น ลืมกด ว่าอยากเบาหลายใหญ่ห่าง แต่ขำดีเหมือนกันนะแต่ขำดีเหมือนกันบอกว่ามาช่วยนี่ <laughs> แต่ช่างเถอะก็มันแล้วไปแล้วแล้วตอนนั้นนี่แม่แหลมไม่ได้เป็นคนไปทวงนะคะแม่แหลมไม่ได้เป็นคนไปทวงนะคะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นเท่าที่จำได้นี่ตั้งแต่ความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนี่นอกจากเล่านิทานน่ะ ซึ่งแม่แหลมก็ไม่ได้บอกว่าในนิทานหมายถึงใครใช่ไหมคะออกมาออกมารับเอง ว่านิทานนี่คือคือ ตัวเองอ่ะอันนั้นก็แล้วแต่ ไม่เคยออกมาทวงนะคะว่าช่วยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นก็ยังไม่เคยพูด อธิบายย้อนหลัง เผื่อคนที่ไม่เข้าใจจะได้เข้าใจ กดแล้วขอบคุณค่ะ เอาไปแล้วเหรอคะพี่พี่ปราณี นี่แหละ คอยหาแต่เห็น แต่ก่อนในพอรู้นะคะแต่ไม่ได้ไปดูแต่ช่างเถอะมันแล้วไปแล้ว
ซื้อแล้วเหรอ คนกกอกถูกซื้อตัวแล้วเหรอคะ ไม่ต้องกลัวฟ้อง ฉันมีเงินที่จะจ้างทนายให้ โอ้โห ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มาก พี่ ยอมรับว่าพี่มีเงินนะ เงินพี่เยอะ พี่ เงินพี่เยอะ แล้วพี่กล้าเม้นด้วย พี่กล้ายกมือด้วยว่ากูมีเงิน แมนมาก พี่พร้อมที่จะปกป้องแม่แหลม พี่เยี่ยมอ่ะ เห็นแม่ยานปกป้องลูกไหมคะ เห็นแม่ยานปกป้องลูกไหมล่ะ ในพื้นที่ของเขา เขาก็พร้อมที่จะปกป้องลูกนอกไส้ของเขา พี่อย่าว่าหนูเลยนะ เพราะพี่เข้าไปเอง พี่พิษ <laughs> ขอบคุณพี่พิษ มันยังไม่ถึงเวลาไงพี่ช่วยงานบุญก็ต้องช่วยคืนตอนงานบุญไงพี่พิษ เรามาช่วยตอนนี้ไม่ได้พี่ ช่วยงานบุญคนตายอ่ะ เราก็ต้องคืนตอนนู้น ไปถามบ้านแม่แหลมก่อน เขาตายกันสองศพแล้วหนูยังไม่ได้ไปทวงถุงข้าวสารเลย ลูกหนูเพิ่งตายคนเดียวเนี่ย มันอะไรกันนักกันหนา บ้าบอคอแตก ใช่ไหมมาดาม พ่อแม่แหลมก็เสียแล้ว ขอโทษนะคะแม่แหลมนะ หนูไม่ได้จงใจจะพูดถึงพี่นะ แต่หนูจะยกให้เห็นไงคะ เพราะว่าคนของพี่ เอฟ ซี ของพี่มาว่าหนูไง นะ หนูไม่เคยไปทวงบุญคุณเลยที่หนูหิ้วถุงข้าวสารไปช่วยงานศพพ่อพี่แม่พี่อ่ะ หนูไม่เคยทวงเลย แต่คนของพี่มาว่าหนูก่อนนะ หนูไม่เคยไปทวงแล้วหนูไม่เคยเล่านิทานแซะพี่ด้วย นะ เอาจริงๆงานหนูแต่ละวันเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงมันยังน้อยไปสำหรับสาวิตรีนะคะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันยังน้อยไปสำหรับหนู หนูเอาเวลาไหนไปเล่านิทานล่ะ เวลาฟังก็ไม่มีค่ะ หนูรู้ว่าพี่รวย พี่มีเงิน พี่รวย พี่รวยมาก แต่เรามันจนน่ะ แต่อย่าเอามาซื้อนะ บางคนก็ซื้อได้ บางคนก็ซื้อไม่ได้ค่ะเงินน่ะ อีดามันก็ได้แต่ขายผ้าอยู่นี่แหละค่ะ ซื้อผ้านะขาย นะ ถ้าซื้อชีวิตหนู ซื้อจิตวิญญาณหนู ซื้อสันดานหนูนะ หนูไม่ขายค่ะ ถ้าจะเอาเงินมาให้หนูแล้วสั่งให้หนูทำนั่นทำนี่ หนูบอกเลยรวยแค่ไหนพี่ก็ไปที่อื่น หนูจนจริงค่ะ หนูขายผ้าค่ะ ถ้าพี่ซื้อผ้าหนูขายนะ ถ้าพี่จะมาซื้อจิตวิญญาณหนู จะมาซื้อสมองหนู ซื้อตัว ซื้อร่างกาย ซื้อสันดานหนู ให้หนูเปลี่ยนสันดานหนู หนูเปลี่ยนไม่ได้ พี่รวยแค่ไหน พี่ก็อยู่คนละคนละที่กับหนูไปเลยค่ะ พี่ซื้อได้นะ <laughs> ไม่มากพอ เออ พี่ แล้วเราไม่ต้องเป็นตัวตน เราจะเหลือแต่ร่างกายนะพี่ คิดดูสิว่าชีวิตเราตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะ เราต้องเหลือแต่ร่างนะ เราต้องเป็นเหมือนควายที่เขาจับไถนา เขาสั่งให้ไถนาก็ไถ เขาสั่งให้เลี้ยวก็เลี้ยว เขาบอกให้เขาพาไปพักไปผูกกินหญ้า เราค่อยได้กินหญ้า เราค่อยได้พักอ่ะ เขาให้ไถนาทั้งวันเขาก็เราก็ต้องไถ เหมือนควายไง ควายมันพูดไม่ได้อ่ะ สั่งให้ไถนามันก็ต้องต้องไถเพราะอะไร เพราะเขาซื้อมาแล้ว เขาซื้อควายมาแล้ว นะ เขาครอบครองเราแล้วอ่ะ เขาสั่งอะไรเราก็ต้องทำ หนูไม่เอา นะ หนูไม่อยากเป็น ถ้าเงินของพี่มากแล้วพี่จะมาสั่งให้หนูเล่านิทานเหมือนเขาอะนะหนูบอกเลยว่าหนูไม่เล่าค่ะแล้วหนูไม่ชอบตามใจพี่ด้วยต่อให้พี่มีตังค์มากก็เรื่องของพี่ไม่ใช่เรื่องที่ว่าหนูจะต้องไปตามใจนะคะไม่ใช่ว่าพี่มีเงินแล้วพี่จะสั่งใครก็ได้พี่สั่งได้เป็นบางคนค่ะนะพี่สั่งได้เป็นเป็นบางคนพี่สั่งหนูไม่ได้หรอก มา ถ้าให้ด้วยน้ำใจนะใครก็ตามที่ให้เงินหนูนะคะนะให้พันหนึ่งสองพันห้าร้อยถ้าให้ด้วยน้ำใจหนูก็เอาค่ะเพราะพี่บอกว่าพี่ให้ด้วยน้ำใจแล้วอย่าหวังว่าอย่าหวังนะคะอย่าคาดหวังนะคะว่าคุณจะสั่งงานสาวิตรีอย่างนั้นอย่างนี้ในเมื่อตอนที่พี่ให้ตอนที่พี่ช่วยพี่บอกว่านี่คือน้ำใจนี่คือเงินบุญนะนี่คือเมตตาที่พี่แบ่งให้เธอตอนให้เป็นแบบนี้ทุกคนค่ะตอนที่ช่วยเหลือตอนที่ให้นี่คือความเมตตาที่พี่แบ่งปันให้นะนี่คือน้ำใจที่พี่ให้นี่คือกาแฟนะนี่คือ ฝากทำบุญนะนี่คือนั่นคือนี่ ผมอยากฟังนิทานเรื่องหมูสามตัวไหนอะหมูไหนอะลูก ตอนนี้แม่กำลังเล่านิทานเรื่องควายไถนาอยู่ <laughs> กำลังเล่าเรื่องควายไถนาอยู่